ในขณะเดียวกันรายชื่อที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับขึ้นมาอีกทีก็ได้ครับ เป็นรายชื่อของคณะกรรมาธิการ วิสามัญที่จะพิจารณา แปรยติ นะครับในงบประมาณ นะครับไปแปรยติเมื่อรับหลักการก็ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาจำนวนหนึ่ง เจ็ดสิบสองคน เพื่อจะไปทำการแปรยติไปดูรายมาตราเลยไปดูรายละเอียดแต่ละมาตราแต่ละมาตราแต่ละแต่ละมาตราก็ไล่ไปแต่ละกระทรวงนะครับคุณผู้ชมครับ กระทรวงไหนกระทรวงไหนเพราะว่ากระทรวงทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกระทรวงบวกกับอีกหนึ่งสำนักนายก แล้วก็ยังมีองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นศาลองค์การมหาชนองค์กรอิสระนะครับต่างๆเหล่านี้อีกนะครับสองร้อยกว่าหน่วยจ่ายงบประมาณที่จะเป็นหน่วยจ่ายและหน่วยรับงบประมาณไปใช้จ่าย ก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ คณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเนี่ย เป็นได้ทั้งสส แล้วก็ไม่เป็นสส ก็มีสสปัจจุบันที่อยู่ในสภาแล้วก็คนที่เป็นอดีตสสก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับและบุคคลภายนอกก็เป็นได้